สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Sakondlpw กับดิฉัน นางสาวสุภาพรโพนทา เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมการประชุมกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องพระธาตุเชิงชุม ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุม ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร หลังใหม่ โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน ตรวจสอบสภาพการจ้าง และสภาพการทำงานสถานประกอบกิจการ ในจังหวัดสกลนคร จำนวน สอง แห่ง ผลปรากฏว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่กำหนด วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจง การใช้ระบบสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาใหม่ ผ่านระบบ เอ็ม ดี โอ Conference โปรแกรม Zoom Meeting โดยมีนางนิตยาโพสุ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ และนางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน เข้าแจ้งความดำเนินคดีต่อนายจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กรณีนายจ้างไม่แจ้งการจ้างลูกจ้างเด็ก ต่อพนักงานตรวจแรงงาน ไม่จัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์ ไม่จ่ายค่าจ้างลูกจ้าง และไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน แจ้งความณสถานีตำรวจภูธรพรรณานิคม พนักงานสอบสวนรับแจ้งความแล้ว จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ ดำเนินการขอคัดถ่ายคำพิพากษา กรณีศาลมีคำพิพากษา ลงโทษปรับนายจ้าง ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อประกอบการนำเงินค่าปรับ ส่งเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ตามระเบียบต่อไป วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าสำรวจฐานข้อมูลแรงงานนอกระบบ กลุ่มลูกจ้างภาคเกษตรกรรม และกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านในจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ สำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีฐานข้อมูลแรงงานนอกระบบ เพื่อสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการ ด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบต่อไป วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ร่วมบริจาคโลหิตไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และเป็นคลังสำรองโลหิตในภาวะฉุกเฉิน โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ได้ให้กำลังใจผู้บริจาคโลหิตในครั้งนี้ ณ ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมพนักงานตรวจแรงงาน นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริศรีภูมิ นิติกรปฏิบัติการ เข้าพบนายจ้างและลูกจ้าง ณ บริษัทพรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์ สองพันสิบสอง จำกัด กรณีได้รับแจ้งจากลูกจ้าง เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ว่านายจ้างประกาศเลื่อนวันหยุดตามประเพณี จากวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ มาเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมพนักงานตรวจแรงงาน ได้ชี้แจงนายจ้างเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ในเรื่องวันหยุดตามประเพณี พร้อมแนวทางในการปฏิบัติ นายจ้างจึงได้ยกเลิกประกาศเลื่อนวันหยุดตามประเพณี ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา และให้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นวันหยุดตามประเพณีดังเดิม พร้อมทั้งได้แจ้งให้ลูกจ้างรับทราบ พนักงานตรวจแรงงานใช้เวลา สอง ชั่วโมง ในการดำเนินการให้นายจ้างปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กฎหมายที่กำหนด จากนั้น นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ให้คำปรึกษากฎหมายคุ้มครองแรงงานลูกจ้าง จำนวนสองราย กรณีนายจ้างไม่จ่ายเงินค่าคอมมิชชั่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจูงใจให้ลูกจ้างทำงาน ซึ่งลูกจ้างทั้งสองรายได้รับฟังคำชี้แจงกฎหมายคุ้มครองแรงงาน รวมทั้งกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง จากพนักงานตรวจแรงงานจนสิ้นสงสัยแล้ว โดยลูกจ้างทั้งสองรายไม่ประสงค์ยื่นคำร้องคอนเจ็ด กรณีดังกล่าวต่อพนักงานตรวจแรงงานแต่อย่างใด ต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมเปิดงานฉลองครบรอบ สามสิบสาม ปี แสงวิจิตร ประกอบกิจการเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์การไฟฟ้าครบวงจร โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ระเบ้อ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ